สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ขณะนี้นะครับเพื่อนๆเห็นอยู่คือทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ด วารินชำราบ ช่องเม็กนะครับเป็นทางหลวงที่มีความยาว แปดสิบหก กิโลเมตร สี่ช่องจราจรตลอดทั้งสายนะครับ ผมมีโอกาสได้สัญจรมาอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็ได้ลงคลิปทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดไปแล้วนะครับแต่ว่า ดูเหมือนคลิปนั้นจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ คลิปจะมัวๆเนื่องจากว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า มาบดบัง ทัศนียภาพนะครับคลิปนี้ครับไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เป็นคลิปที่ ภาพใสนะครับ ก็จึงนำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับขณะนี้เราอยู่ในช่วงของ อำเภอสิรินธรนะครับ อยู่ในช่วงของแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่า พัทยาน้อยครับ
ปลาหมอฟังข่อยยังเต็มเนาะสงกรานต์
ทางอำนาจ พู้น ไอ้ ซุมสิมีอีกหม้องหนึ่งเดะที่แบบว่าล่องแพขี่แพไปเลยน่ะ เข้าไปทาง พอถ่ายอยู่
เมื่อสักครู่นะครับคือเสียงสนทนานะครับว่า ด้วยเรื่องความประทับใจในการไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำนะครับ เวลาที่เราเดินทางแล้วก็มีเพื่อนเดินทางนะครับผ่านจุดต่างๆเราก็จะเล่าถึง ประสบการณ์เล่าถึงความทรงจำที่เราเคยได้รับนะครับ การเดินทางมันมีชีวิตนะครับเพื่อนๆ ที่ผมถ่ายถนนนะครับก็เพื่อทบทวนความทรงจำของเพื่อนๆที่เคยผ่านไปในจุดต่างๆแล้ว อยากทราบว่าปัจจุบันนี้ นะครับจุดที่เราผ่านไปนั้นมีการพัฒนาหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ อีกประการหนึ่งครับถ่ายเพื่อให้คนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับได้เห็นว่าจุดตรงนี้มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือในการเลือกเส้นทางว่าจะใช้เส้นทางไหนในการเดินทางนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับที่ผมกำลังอัปเดตแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆรับชมอยู่ขณะนี้นะครับ มีระยะทางความยาวทั้งสิ้นแปดสิบหกกิโลเมตรครับโดยเริ่มต้นที่อำเภอวารินชำราบ นะครับผ่านอำเภอสว่างวีระวงศ์ แล้วก็ ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารครับ จากนั้นก็มาที่อำเภอสิรินธรที่ อยู่ในช่วงนี้แหละครับที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับ มีความยาวทั้งสิ้นแปดสิบหกกิโลเมตรครับ เป็นเส้นทางสำคัญนะครับเพราะว่า จะไปเชื่อมต่อกับด่านพรมแดนช่องเม็กกับสปป.ลาวนะครับ เป็นช่องทางที่ขนส่งสินค้า ไปสู่แขวงจำปาสักแล้วก็นำเข้าสินค้าจากสปป.ลาว ในแขวงจำปาสักนะครับ ผ่านจุดสำคัญหลายแห่งครับผ่านจุดท่องเที่ยวที่เรียกว่า อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับพัทยาน้อยหรือว่าภูทองครับ แล้วก็น้ำตกตาดโตนนะครับน้ำตกตาดโตนนั้นอยู่ที่ชัยภูมิก็มีนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีก็มีนะครับ แล้วก็ไป จุดสิ้นสุดก็คือผ่านแดนถาวรช่องเม็กเป็นด่านพรมแดนการค้าระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ ผ่านเขื่อนสิรินธรด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของอำเภอสิรินธรนะครับ อำเภอสิรินธรนั้นมีขอบเขตนะครับทิศเหนือติดกับอำเภอโขงเจียมครับ ทิศตะวันออกติดกับแขวงจำปาสักประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาว ทิศใต้นะครับติดกับอำเภอบุญทริกนะครับทิศตะวันตกติดกับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ อำเภอสิรินธรนั้นได้รับ การประกาศจัดตั้ง เป็นอำเภอกรณีพิเศษนะครับ โดยไม่ต้องผ่านการเป็นกิ่งอำเภอเพื่อ เฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาส ทรงเจริญพระชนมายุครบสามสิบหกพรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ครับ ก่อนหน้านี้ครับเนื้อที่ของอำเภอสิรินธรนั้นขึ้นอยู่กับอำเภอโขงเจียมและก็อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็เพื่อประโยชน์ในการให้บริการในภาครัฐและก็ความสะดวกของประชาชนนะครับจึงแยกออกมาเป็นอำเภอสิรินธรอีกประการหนึ่งก็ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพนะครับที่มีพระชนชันษาครบสามรอบในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ เขื่อนสิรินธรครับ วัดเรืองแสงนะครับแล้วก็ช่องเม็กนะครับ ถนนนั้นกว้างเป็นสี่เลนครับขวามือก็รถบรรทุกนะครับขนส่งสินค้า จากเพื่อนบ้านมาสู่เราจากเราไปสู่เพื่อนบ้านนะครับ แยกซ้ายตรงนี้นะครับสามารถที่จะเลี้ยวไปอำเภอโขงเจียมได้นะครับ ถ้าตรงไปนี่ครับก็จะมีป้ายข้างทางนะครับบอกว่า วัดภูพร้าวนั้นเหลืออยู่อีกกี่กิโลเมตรจะถึงนะครับ การเดินทางวันนี้ก็ไปแบบชิลๆครับ รถน้อยนะครับ อำเภอสิรินธรครับมีคำขวัญ ประจำอำเภอด้วยนะครับคำขวัญของอำเภอสิรินธรนะครับว่าไว้อย่างนี้ครับ แผ่นดินแห่งฟ้าประทานนาม งามตำหนักราชสุดาพุทธปฏิมาสิรินธร ออนซอนพลังไฟฟ้าค้าขายไทยลาวตนะพาวแก่งงามนะครับ ที่บอกว่าฟ้าประทานนามก็ได้นามมาจากสมเด็จพระเทพนะครับ งามตำหนักราชสุดาก็ตำหนักของสมเด็จพระเทพนะครับ ออนซอนพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าก็ที่เขื่อนสิรินธรนะครับเป็นเขื่อนที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าครับ ค้าขายไทยลาวก็แน่นอนครับตรงด่านพรมแดนช่องเม็กตนะพราวแก่งงามก็คือแก่งตนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางไปกับเราครับหัวใจมีตีน Ontheway ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ